สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแอมอีกแล้วนะคะ กับช่วงพังคาตีนค่ะ เคยกันไหมคะกับการซื้อรถมือสองแบบขับไปซ่อมไปถูกหลอกขายบ้าง ถูกย้อมแมวบ้างนะคะ ถ้าท่านไม่อยากให้เกิดปัญหาเหล่านี้นะคะ ฟังคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะแอมจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอัมโฮมคาร์ของเรานะคะ นั่นก็คือเจ้า Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Z Edition นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทางร้านของเรานะคะ ยังมีโปรโมชั่นดีๆ ให้คุณผู้ชมอีกด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ฟังท้ายคลิปได้เลยค่ะสำหรับเจ้า Isuzu คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu นะคะ ไฟนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็ยังมีกรอบโครเมียมมาให้ด้วยนะคะทำให้รถคันนี้เนาะดูดีมีสไตล์อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อด้าน body ของเจ้าคันนี้กันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะเป็นสีดำเดิมโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด นะคะ มีคาดบันไดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาต่อด้านท้ายของคันนี้นะคะ ด้านท้ายของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะมาในรูปแบบของทรงโมเดิร์นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ยังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าเวลาเราถอยนะคะ ไม่ชนสิ่งที่อยู่ด้านหลังเป็นที่แน่นอนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้าคันนี้กันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรให้น่าสนใจบ้างค่ะ ข้างในคันนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำเดิมโรงงานเลย แล้วก็เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ส่วนจอนะคะก็จะเป็นจอ Android เป็นที่เรียบร้อยนะคะ จอขนาด เจ็ด นิ้วเนาะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ มีช่องใส่ ซี ดี นะคะ แล้วก็สามารถเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็แอร์คันนี้นะคะก็เป็นแอร์ปรับ manual เนาะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะกุญแจนะคะก็เป็นกุญแจ keyless นะคะ ปุ่ม push start นะคะ และที่สำคัญเลยคันนี้นะคะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส เนาะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้ผู้ขับขี่นะคะ มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ปลอดภัยต่อทั้งคนขับและผู้โดยสารค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับตัวเครื่องของคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องของ ดี ดี ไอ คันนี้นะคะ เครื่องสะอาดนะคะ น่าใช้เนาะ เดิมทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจนะคะ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คนะคะ แล้วก็น็อตเดิมเลยไม่ขยับนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มแน่นอนค่ะ สำหรับโปรโมชั่นของทางร้านอัมพงคานะคะ ที่ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นเลยก็จะมีอ่ะขับฟรีนะคะ เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ แถมที่ร้านนะคะยังฟรีทุกค่าดำเนินการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนนะคะ ค่าภาษีพรบ มีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทางร้านของเรายังรับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงนาน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าอีซูซุคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่แอมโดยตรงเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า แปด หก หก สาม สี่ นะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจร้านอัมโฮมคาร์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ